สวัสดีครับวันนี้ผมนายวิศรุตจาก FM Family นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองรีวิวตัวไมค์แบบยาวกับแบบสั้นดูพอดีมีลูกค้าสั่งออเดอร์มาก็เลย test ไปด้วยแล้วก็อัดไปด้วยเลยนะครับ test ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับอันนี้เป็นไมค์ยาวยังไม่ test เคย test กับตัว Comica แล้วก็แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะรู้ว่าไมค์ยาวกับไมค์สั้นเนี่ยถ้าสมมติใส่แล้วเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ผมใช้ไมค์ ติดกล้องนะครับก็ลองฟังกันดูว่าเสียงที่ได้เป็นยังไงนะครับระดับอยู่ที่ 25 นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เจ้าตัว JJC ดูว่าเสียงไมค์เจ้า JJC เนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่พอใส่แล้วปุ๊บเนี่ยระดับเสียงจะต้องลดลงนะครับเพื่อที่จะให้เสียงได้ตรงตามที่ต้องการ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ไมค์ JJC นะครับ เจ้าไมค์ JJC เนี่ยจะใช้ถ่านด้วยนะครับซึ่งไมค์ทั้ง2ตัวนี้ใช้ถ่านทั้ง 2 อันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไมค์ JJC เป็นไงบ้างนะครับฟังกันดูโอเคตอนนี้ผมอัดเป็นตัวไมค์ JJC เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวจะแกะมาดูด้วยเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับข้างในเป็นแท่งเป็นกล่องยาวๆนะครับข้างในก็จะเป็นไมค์ ค่อนข้างยาวเลย ยาวน่าจะประมาณสักเกือบฟุตได้นะครับแล้วก็มีตัว bubble ล็อกเสียงไปด้วยนะครับมีตัวกันลมชิวกันลมนะครับแล้วก็มีขาสำหรับใส่บนหัวกล้องด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็จะมีสายแปลงนะครับเป็นสายแปลง TRS to TRRS นะครับตัวนี้แปลงจากตัวสายอีกทีหนึ่งซึ่งเขาจะให้สายตัวนี้มาด้วยนะครับเป็นตัวสาย XLR to TRS นะครับ TRS เนี่ยก็ใส่กับพวกกล้องนะครับแต่สมมติ TRRS เนี่ยก็ใส่กับพวกมือถือ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใส่ไปตัวนู้นนะครับสายยาวนะครับน่าจะประมาณสัก2เมตรได้ ไม่ 1.5 ก็ 2 เมตรนะครับยาวเลยแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้เป็นตัววัสดุ ตัวนี้เป็นตัววัสดุอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ต้องใส่ถ่านด้วยนะครับใส่ถ่านเป็นถ่าน AA นะครับถ่าน AA ตัวนี้หมุน ออกมาตรงนี้ครับนี่แล้วก็ใส่เข้าไปครับ อันนี้ก็จะมีเป็นโหมดฟังก์ชันด้วยเป็นโหมด off โหมด normal แล้วก็โหมด tele tele ก็คือน่าจะเป็น เสียงพุ่งตรงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาใส่ถ่านแล้วก็ลอง test แล้วก็ลองฟังเสียงกันดูนะครับโอเคฟังเสียงตัวนี้ดูอ๋อผมลืมบอกไปนะครับตัวระดับเสียงผมปรับลงมาจาก25เป็น22นะครับสำหรับตัว Sony เพื่อที่จะให้ได้เสียงที่ไม่แตก โอเคตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นไมค์ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับที่ผม รีวิวเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ผมถอดเป็นไมค์ JJC แล้ว โอเคตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นไมค์ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับที่ผม รีวิวเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ผมถอดเป็นไมค์ JJC แล้วลองฟังกันดูครับว่าเสียงที่ได้เป็นยังไงนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันเลยก็คือหนึ่งเลยคือสายยาวครับค่อนข้างจะเกะกะหรือถ้าไม่งั้นก็ลองไปซื้อสายที่ สั้นดูมาใส่นะครับมันจะได้ง่ายต่อการใช้งานมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไมค์ยาวนะพอไมค์ยาวเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเกะกะกล้องเลยนะครับแต่เอาละลองฟังเสียงกันดูนะครับเสียงที่ได้เป็นยังไงแล้วก็ระดับเสียงผมปรับ จาก ตอนไมค์หัวกล้อง 25 ไมค์ JJC เป็น 23 ส่วนตัวนี้เหลือประมาณ 14 นะครับ 14 เสียงเหมือนกับว่ามันรับได้มากขึ้นนะ ก็ลองฟังกันดูนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้าง อ๋อ ตอนนี้ผมใช้ เลนส์ 16 f 1.4 แล้วก็กล้อง Sony A6500 นะครับ ปรับเป็น S-Log ด้วย อยากจะลองปรับดูนะครับ แล้วลองฟังเสียงกันดู โอเค ก็เสียงจะประมาณนี้นะครับ เปรียบเทียบดู อ๋อ ไม่ได้ใส่ชิลด้วยนะ ก็ใส่แบบล้นๆแบบนี้เลย แล้วลองฟังกันดูนะครับเพื่อที่จะให้เสียงที่ ดีที่สุดนะครับ อ่ะ แล้วก็ถ้าสมมติตัวนี้ตัวไมค์ตัวก้านยาวตัวนี้สามารถใส่มือถือได้ด้วยนะ ก็เอาตัวนี้ไปต่อ กับตัว สายที่เป็น TRS ใช่ไหมแล้วก็ต่อเข้าไปปุ๊บ แล้วก็มีตัวนี้เสียบเข้าไปมือถือนะครับ ต้องเป็น รูที่ไอ้นั่นด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเป็น Type C ก็ต้องมีสายแปลงนะครับ ตัวนี้มีให้ด้วย โอเค เรียบร้อย คลิปนี้ชอบกดไลค์ ใช่อย่าลืมกด love สำหรับผมนี่กด subscribe ท่านก็ถือว่าสนับสนุนเจอกันใหม่แค่นี้ตอนสวัสดีครับ โอเค เรียบร้อย คลิปนี้ชอบกดไลค์ ใช่อย่าลืมกด love สำหรับผมนี่กด subscribe ท่านก็ถือว่าสนับสนุนเจอกันใหม่แค่นี้ตอนสวัสดีครับ